ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่จิรวรรณ Official ค่ะ ยินดีต้อนรับด้วยค่ะเด้อ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่หม่องสุบอนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อันเฮาเพิ่นก็ย้านคือเฮา <laughs> ค่อยๆม้อยลงไป นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ เขาค้อค่ะทุกคน นี่จุดเพิ่นถ่ายรูป อันนี้คือจุดที่เราถ่ายรูปกันนะคะ นี่ เช้าๆ ตอนเช้าจั่งซี้กะ 12-13 องศาค่ะทุกคน อากาศก็หนาวเย็น นักท่องเที่ยวเข้ามากัน อันค่าเข้าชมทุ่งไฮเดรนเยียก็จะ 60 นะคะ 60 แล้วก็เอาบัตรมาซื้อกาแฟได้ลดไป 20 บาทต่อแก้วนะคะ หรือซื้อขนมก็ลดไปค่ะ นี่กำลังมาค่ะ คนกำลังมา ขึ้นมาเอารถขึ้นมาจอดไว้กลางเทิงนี่ค่ะทุกคน จุดชมวิว โน่นค่ะ รถกำลังมา ใครอยากแวะก็แวะเนี่ยค่ะ เข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ นี่คือร้าน เดี๋ยวดูมุมทางนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำไว้สวยงาม จอดรถข้างบนนะคะ ถ่ายรูปกับปีกหงส์หามุมถ่ายรูปกันค่ะทุกคนค่ะ นี่ที่จอดรถก็จะมี ดอกไม้ อันนี้ด้านหลัง พู้นค่ะสุดลูกหูลูกตาเด้อค่ะ แต่แม่ใหญ่ใหม่คงบ่ได้ลงไปดอก โอ้ย ย่างหลายเมื่อยหลาย นี่มีซุ้มแต่ละซุ้มให้นั่งพักนะคะ ด้านล่าง เจ้าหญิงบนดอยนะคะ ร้านขายเสื้อผ้านะคะ พุ่น ข้างล่างก็เอารถไปได้เด้พี่น้อง เอารถเข้าไปในข้างในพุ่นก็ได้ ขออนุญาตซูมเด้อจ้ะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ โน่นค่ะ ข้างล่าง เป็นทุ่งดอกไม้สวยค่ะ อัน ตื่นแต่เช้ากันหลายก็เลยเมื่อยค่ะพี่น้อง ด้านหลังอาจจะเป็นห้องน้ำนะคะ สะดวกสบายค่ะ นี่ตรงนี้เป็นสีม่วง ดอกไม้สีม่วงนะคะ อันที่เห็นเป็นดอกซากุระอันชมพูส้มๆไอ้หยังนี่ของปลอมจ้ะ เป็นต้นไม้ปลอมเด้อค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้มันมีชั้นเทิงอีกค่ะทุกคนค่ะ มีชั้นบนอีกนะคะ ของร้านกาแฟ นั่งในเปลตะข่ายก็ได้ค่ะ สามารถนั่งได้ โอ้ยเด็กน้อยนอนได้เราเก่งเราใจกล้า นอนเลย จะพาเดินเลาะไปด้านหลัง ของกาแฟ มีของเล่นให้เล่นพร้อม เด็กน้อยสามารถเล่น โอลนซากก็มี นี่ตัวเล็กๆ มีจุดเล่นของเล่นให้เด็กๆนั่นได้ขึ้น จ๊ะเอ๋คนสวย ด้านหลังก็เป็นวิวนี่แหละค่ะ โอ้ทางนี้กำลังปลูกสน สวยงามสวยงาม อ่ะ 1 2 3 อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ <laughs> เด็กน้อย <laughs> จะดูดอกไม้ทางขึ้นค่ะทุกคน โอ้ยนักท่องเที่ยว ต่างคนต่างมาเที่ยว ถ่ายรูปสวยๆอย่างมีความสุข สวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะ ของวันที่ 1 นะคะ งามป่ะพี่น้อง นี่ ดอกไม้งามๆสวยๆ กำลังมาค่ะ คนกำลังมา โอ้โห นั่น จัดระบบระเบียบรถค่ะ อ้าว ถอย ถอยแล้วค่อยเข้าใหม่ เอา ไปทางไหนเนาะคะเนี่ย
ဟုတ်တယ်ဟိုဘက်နေအဲ့ဟုတ်တယ်ချယ်ရီပဲနဲ့ တိုင်းမဟုတ်ပါနော်5 4 3 2 1
กำลังขึ้นมาค่ะ รถขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ นั่น
เอาคันนี้ไม่ได้
หลั่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน โชคดีมีความสุข สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ